ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว อุ้มลักขณา ปล่อยแคปชั่นเด็ดย้ำบ้านที่ดีคือบ้านใหม่เท่านั้นหลัง บอลเดินหน้าง้อขอเวลาซ่อมบ้านกลับมาอยู่ด้วยกัน ยังเป็นเรื่องราวที่หลายคนให้ความสนใจ และส่งกำลังใจรัวๆหลังจากก่อนหน้านี้ดาราสาว อุ้มลักขณา ได้ออกมาประกาศว่าตัดสินใจแยกทางกับสามี บอลกฤษณะปิดฉากชีวิตคู่สามีภรรยา เหลือเพียงสถานะเป็นพ่อและแม่ของลูก และย้ายกลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพมหานคร ก่อนที่หนุ่มบอลออกมาโพสต์อินสตาแกรมสตอรี่ภาพกับลูกสาวทั้งสองคนพร้อมเขียนแคปชั่นว่า ป๊าจะรีบซ่อมบ้านให้เสร็จรอวันที่มาม้ากับลูกกลับมาอยู่ด้วยกันนะครับ ถึงแม้จะใช้เวลาซ่อมนานแค่ไหนป๊าจะพยายามครับ อ่านข่าว บอลกฤษณะโพสต์ง้ออุ้มรอวันเมียและลูกกลับมาลั่นจะพยายามซ่อมบ้านให้เสร็จ ล่าสุดสาวอุ้มไม่รอช้าโพสต์อินสตาแกรมแคปชั่นสั้นๆ แต่เจ็บจี๊ดว่าบ้านใหม่ Only No Renovate ซึ่งหลายคนก็ได้พยายามแปลความหมายของบ้านที่สาวอุ้มจะสื่อว่าสามีที่ดีคือสามีใหม่เท่านั้น ไม่กลับไปหาอดีตสามีจ้า ขณะที่เพื่อนร่วมวงการและแฟนๆถูกอกถูกใจแคปชั่นและ inner ความ strong นี้ของแม่อุ้มกันใหญ่ แถมส่งกำลังใจคุณแม่สุดแซ่บรัวๆ บ้านหลังใหม่รอน้องอยู่ข้างหน้าค่ะ บ้านเก่าคือ เน้นสร้างบ้านไม่สร้างภาพ ชัดเจน